บางอย่างมันงามดอก ย่าง ความงามบ่ต้อง ความแซ่บมาก่อน สบายดี สวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลาย ตอนนี้ช่องบ่าวนา channel นะแม่นเนาะ มื้อนี้นะแม่นเนาะ บ่าวนากะสิมาเฮ็ดเมนูแบบย่างพุงหมู หรือว่าย่างกระเพาะหมูเนาะแม่นเนาะ อันนี้คือเป็นกระเพาะหมูที่บ่าวนาได้ล้างเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ทีนี้บ่าวนาสิมาหมัก แล้วก็สิย่างเลยเนาะแม่นเนาะ เพราะว่ากำลังหิวข้าวแฮงเนาะแม่นเนาะ ตำอันนี้ ตะไคร้เนาะ ตำตะไคร้ อึ๊บ เอาตะไคร้ใส่ไป แล้วแต่มักเนาะ มักกลิ่นหอมแฮงก็ใส่แฮงหลายเนาะ น้อยก็ใส่น้อยเนาะ หลังจากนั้นเนาะก็ใส่น้ำมันหอย อึ๊บ น้ำมันหอย พอ อึ๊บ แล้วก็ใส่แป้งนัว บ่าวนานี่ใส่ไปหลายๆ เติบ
จับไม่ได้
ใส่นิดนึงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็ใส่เกลือไปหน่อยเนาะ ใส่เกลือไปหยิบมือหนึ่งเนาะเนาะ
คนน่ะหมัก หมัก หมัก หมัก
แล้วก็มือคลุกเข้ากันเลยเนาะ บ่าวนากินเอง บ่าวนาคลุกเอง แล้วมือบ่าวนานี่บ่ต้องผ่านกรรมวิธีหยังมากมายเนาะ ตั้งแต่เฮาแบบว่า เอาไว้สักประมาณสัก 5 นาทีก็ได้นะ ให้มันเข้าเนื้อกันเนาะเนาะ โอเคเนาะ เนาะ นี่ก็ไฟเนาะ ที่เกาะถ่าน ถ่านที่บ่าวนาได้นะครับ พากันมาเฮ็ดกินนี่แหละ จักสิเป็นอะไรนี่เนาะ ย่างไป โอนเอ็น โอนเอ็น สิได้กินอยู่บ่มื้อนี้เนาะ โอ้ กลิ่นหอมอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่นี่ใส่ไป นานๆ ทีจั่งได้กินนะเนาะ เมนูนี้ โอเคนะเนาะ เฮาก็ปล่อยให้ไฟมันทำตามหน้าที่มันไป ซื้อ 100 ได้พี่น้องเอ้ยนี่ฮะ เมียบ่าวนาไปซื้อมา 100 มา โอเคนะพี่น้องเนาะ เฮาก็กลับได้บาดนี้ เบิ่งมันจะเป็นหน้าตาได้ เฮากลับนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย อึ๊บ นี่ อ๋อ โต พี่น้อง หอมเป็นหอมเลยบัดนี้ กลับก่อนเนาะพี่น้อง กลับก่อนนิดนึง โอเคเนาะ ระหว่างที่บ่าวนาย่างของอยู่ เมียบ่าวนากะนึ่งข้าวเนาะ ข้าวกะหวดสองหวด เพราะว่าซื้อมาเท่าใดมันกะลุลุเบิดเนาะ บ่ได้มีมวยดีๆ หวดดีๆ ส่งมาให้ใช้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ อันนี้หั่นซื้อมาเท่าใดก็บ่เหลือ อันนี้เป็นข้าวอุ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเหลือกินเด้ ทีนี้เฮากะอุ่นเอาอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เสียดาย นี่ก็เป็นหวด กำลังให้ไฟทำหน้าที่ของไฟไปเนาะ โอเค โอเคนะพี่น้อง วันนี้ก็น่าจะสุกได้ที่แล้วเนาะ เกือบชั่วโมงนะ โอเคเนาะ สุกแล้ว สุกแล้ว ก็ได้บ่ทันได้สุกคัก เฮาก็ย่างต่อไปเนาะ โอเคนะพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็สิหั่นได้ หั่นฮ้อนๆ เลย พี่น้อง นี่สิติดแบบว่า ติดแบบ
แซ่บ นัวเลย มักขายอยู่เด้ ขาย
เอาอย่าง บางอย่างมันงาม บางอย่าง ความงามบ่ต้อง ความแซ่บมาก่อน เฮ้ย
แซ่บอะไร
ถ้าเราเฮ็ดกินเองอะ ต้องยังมากมายตัวพี่น้อง
นัว
ทาขึ้นไว้เลย ได้เลย
อยากนัว มันสิเป็นไง
ครับ นี่ นี่ โอเคเนาะ เดี๋ยวสิไปกินกันเลยเนาะ โอเคนะเนาะ วันนี้ก็มากินกันเลยนะเนาะ หลังจากที่บ่าวนาหั่นแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ มาพี่น้อง นี่ข้าวฮ้อนๆ คือเก่า
จะ 20 ครั้งเหรอ
นี่พี่น้อง
ก็นะ หนูไป 20 คำแล้ว จะคำแล้วเหรอ
สี่แล้ว
สี่แล้วเหรอ
เหมือนพี่น้อง กับแกล้ม กับแกล้ม
เอ๊ะ เดี๋ยวค้างมาเหรอ
แม่ได้ไปซื้อมาครับ มันก็จะออกหยาบๆ นิดๆ นะฮะ
เอาข้าวมาใช่ไหม
บ่ได้แบบว่ากับพวกกับแกล้มนี่ โห คักยังเลยเนาะ
อันนี้บ่ยากนี่ก็ได้
ออกมา ถ้ากับแกล้มมันแกะแบบว่า แกะแบบกระป๋องแบบ แกะกวดแบบป๊อก กับแกล้มมันคือคักเนาะ
ยัง
เพื่อจะได้สุขภาพแข็งแรง นี่ แซ่บแฮงเลยเนาะ ลองไปกินมันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวก็บีบมะนาวสักนิดนึงสำหรับคนบ่มักส้มนะ ไม่เอา
นั่งลง กินข้าวให้เสร็จ
มาพี่น้อง นี่ ครับ
เวลามีเสื้อ
เฮ็ดเองก็แซ่บเองเนาะพี่น้อง เอาแบบกินข้าวจังคนข้าวก็ได้พี่น้อง แซ่บเองพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง มื้อนี้คำสุดท้ายพี่น้อง นี่เป็นต้นหอม มันน่าสิพัน พัน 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 แล้วก็นี่เป็นอะไรกัน พุงหมู พันซะ พัน พัน พันอีกอันหนึ่ง แล้วก็นี่แจ่ว ตุ้ย ตุ้ยเข้าให้ ตุ้ยเข้าให้ โอเคนะเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวนาก็มากินพุงหมู กะกินไปเรียบร้อยแล้วแม่นเนาะ แล้วกะเบิดไปเรียบร้อยแล้วแม่นเนาะ แล้วกะบัดนี้เนาะ ผู้ใดมักผู้ใดฮักบ่าวนาก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่องบ่าวนา channel เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวนาก็เบิดเพียงเท่านี้ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวนาบ่หลายอย่างเนาะ จะเพียงเท่านี้เนาะ ขอบคุณขอบใจหลายๆของคนเข้ามาชมเนาะ ตอนนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย